การทิ้งฉบับ Forex Mindset เวลาเทรด Forex สิ่งที่ทำให้เราพลาดบ่อยๆ ไม่ใช่เพราะตลาด แต่มักจะเป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราเอง นโปเลียนฮิลเคยบอกไว้ว่า ถ้าอยากเติบโต เราต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปก่อน และมันก็เหมือนกันกับการเทรด 1. ทิ้งความกลัว ความกลัวทำให้เราปิดออเดอร์ ทั้งที่แผนยังไม่ผิด หรือลังเลที่จะเข้า ทั้งที่สัญญาณชัดแล้ว ถ้าปล่อยวางความกลัวได้ เราจะเริ่มเชื่อใจตัวเองมากขึ้น 2. ทิ้งความคิดเชิงลบ เคยไหม ขาดทุนแล้วบ่นว่าตลาดไม่แฟร์ ยิ่งคิดแบบนั้น ใจก็ยิ่งดึงดูดแต่การเทรดที่ขาดสติ แต่ถ้าเราฝึกมองเป็นบทเรียนมากกว่าปัญหา มันจะกลายเป็นพลังให้เราไปต่อได้ 3. ทิ้งนิสัยที่ไม่ช่วย การเทรดแบบไม่เขียน journal การเข้าไม้เพราะ FOMO หรือการเทรดตอนอารมณ์ไม่พร้อม นิสัยพวกนี้เหมือนน้ำหนักถ่วง ถ้าไม่วางก็ไปต่อยาก 4. ทิ้งความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ในวงการเทรดมีทั้งกลุ่มที่แชร์ความรู้ และกลุ่มที่แชร์แต่ดราม่า ถ้าเราอยู่ในวงที่มีแต่ความกลัวและความโลภ มันจะกระทบใจเรามากกว่าที่คิด เลือกอยู่กับคนที่พาเรามีสติ ไม่ใช่พาเราหลุด 5. ทิ้งความคิดจำกัด ฉันไม่มีวันเป็นเทรดเดอร์ที่รอดได้หรอก เสียงนี้แหละ ที่ทำให้หลายคนหยุดพัฒนา แต่พอเปิดใจยอมรับว่า เราเรียนรู้ได้เสมอ สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็เริ่มเป็นไปได้จริง เวลาเทรดไม่ใช่แค่กราฟที่เราต้องอ่าน แต่ใจตัวเองนี่แหละ ที่ต้องอ่านให้ขาด บางครั้ง การทิ้งอะไรบางอย่าง คือก้าวแรกของการ “เริ่มใหม่”อย่างแท้จริง ค่อยๆลองดูครับ ว่ามีอะไรที่ “อยากวาง” แล้ว เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง